ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม DanEvilSnow นะ ตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม Democracy 3 นะฮะ ก็ นั่นแหละครับผม เราก็จะมาเล่นมาเป็นประธานาธิบดีกันนะฮะ ก็ปาร์ตี้เราชื่อนะ The Bankrupt Party นะฮะ ล่มจม ก็นั่นแหละครับผม โอเค ไปเริ่มกันเลย โดยการดำรงตำแหน่งนะ วาระละ สมัยละ5 ปี แต่ไม่จำกัดการ เลือก ตั้งแต่ไม่จำกัดสมัยอะ วาระละ5 ปีไม่จำกัดรอบนะฮะ เล่นได้เรื่อยๆจังหวะนี้ เราจะล่มสลายประเทศนี้กันนะ ฝรั่งเศสนะครับผม มา เฮ้ โปรเซสนานจริง โอเค มา ก็เริ่มต้นนะฮะ นี่ครับ เราครั้งแรกนะครับ เราโหวตชนะแล้ว ตอนนี้เราก็มาเป็นทำหน้าที่ใหม่แล้วก็คือเป็น President นะฮะ โดย ทุกคนที่อยู่ที่นี่มีประชากร 65 ล้านกว่าๆนะฮะ และตอนนี้อยู่ในมือเราแล้ว เราจะต้อง นั่นนะฮะ ทำจัดการทุกอย่างนะทุกอย่างใน 5 ปีนี้ แล้วถ้าเกิด 5 ปีนี้เราทำได้ดี เราจะได้ทำดำรงตำแหน่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค GDP เรา ยังไงดี เขาเรียกว่าอะไรวะ มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมนะฮะ อยู่ที่น้อยมาก สุขภาพคนเมืองน้อย การศึกษาถือว่าดี คนตกงาน คนไม่มีงานทำ ก็กลางๆ อาชญากรก็กึ่งหนึ่ง ความยากจนนี่ พอตัว โอเค เริ่มต้นนะครับผม เราจะต้อง อันดับแรกเพื่อกันทุกอย่างเราต้อง นี่ครับ พระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องการ เลือกปฏิบัตินะฮะ ใส่ให้เต็มที่ สนับสนุนเต็มที่ครับ ต่อไปก็ มา ปั่นเรื่องเศรษฐกิจก่อน เห็นว่า GDP น้อยมาก เราก็ต้องให้ทุนนะ เราจะให้ทุนเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ SME นะฮะ มอบทุนเข้าไปฮะ ให้ทุกคนได้ทำหน้าที่งานการงานที่ดี นะ อย่าลืมนะครับประชากรเราสามารถเปลี่ยนสายได้นะ ลืมพูดไปเลย หน้าจอตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารทั้ง 1 2 3 4 5 6 7 ด้านนะฮะ การบริหาร 7 ด้านมีตั้งแต่ การต่างประเทศ เวลแฟร์นี่ผมจำไม่ได้แล้วแปลว่าอะไร แต่ก็ ประมาณนั้นแหละ Economy เศรษฐกิจ Tax ก็ ภาษี Public Service ก็ ไอ้ นโยบายสาธารณะ อันนี้ก็ประมาณว่ากฎหมายข้อบังคับอะ Transport คือการขนส่ง เนาะ น่าจะประมาณนี้ พวกกับการสื่อสารมวลชนด้วยแหละ คิดว่า เมื่อกี้เราให้เงินทุนใช่ปะ ใช่แล้วล่ะ นี่ไงเราให้เงินทุนไปแล้ว เราเหลือพลังอำนาจอยู่ประมาณ16 point นะฮะ ก็ ทำเลยดี เราจะเน้นไปที่ทาง Capitalist นะฮะ โอเค เริ่มเก็บเงินถนนเก็บเงินเราก็เอาฮะ จังหวะนี้ เราจะดูดเงินทุกอย่างจากประชากร GM Food มันก็น่าสนใจนะ มีอธิบายอะไรเยอะแยะเลย เอาเลยฮะ เราจะไม่เป็นอนุรักษ์นิยม เงินเริ่มไม่ค่อยมี ตอนนี้เราก็ต้อง เดี๋ยวนะ ปัญหาเรื่อง คนติดเหล้านะ คนติดเหล้าในประเทศนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ เรื่องการก่ออาชญากรนี่ก็ เยอะนะเนี่ย ค่าเสียหายประมาณ 168 ล้านบาทด้วย เพราะงั้นเรา สิ่งที่ลดได้ก็ Intelligence Service งั้นเราก็ต้องยัดเข้าไปนะฮะ ถึงมันอาจจะขัดต่อบางกลุ่มนะ แต่เราต้องทำเพื่อประเทศฮะ เราต้องเห็นแก่ส่วนรวมตอนนี้ ว่าพูดถึงส่วนรวม ใช่ การช่วยเหลือด้านกฎหมายเราจะช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่นะฮะ และเราสนับสนุนการใช้ระบบลูกขุนนะฮะ Jury Trail มั้ง Freedom Information เรื่องเกี่ยวกับข้อมูล ว่าด้วยว่าเราจะให้ข้อมูลแบบ เต็มที่หรือเปล่าแบบ แต่ว่ามันขึ้นถึงกับ knowledge เลยนะ การศึกษาด้วย โอเค เราให้ประชาชนเรามีสิทธิ์เรามีเสรีภาพด้านการ ข้อมูลนะฮะ การให้ข้อมูลหรือเรียกว่าข่าวอะเสรีภาพทางข้อมูล เราไม่แบบห้ามวิจารณ์นะ ไม่มีนะอันนี้ เสรี สุดยอด Biofuel Subsidy ก็ว่าด้วย อันนี้ก็คือเงินอุดหนุนเรื่องเกี่ยวกับไบโอดีเซลนะ พวกน้ำมันชีวภาพอะ เชื้อเพลิงชีวภาพ ตอนนี้เงินเรายังติดลบอยู่นะฮะ ชิบหาย ตัดแหลก นั่นแหละ <laughs> มันก็สนติมันก็อย่างนี้แล้วเงินเริ่มมาแล้ว อีกล้านเดียวเท่านั้นครับคุณ มีใครต่อต้านเราไหม <laughs> ไม่มีใช่ไหมโอเคขั้นแรกอยู่ ก็อันนี้นะฮะ ไอ้พวกที่มีปืนพวกนี้คือกลุ่มชนที่คิดจะต่อต้านเราแบบ สุดตัวเป็นแบบ ไม่เอาเลยแล้วทำการลอบสังหารประธานาธิบดีนะ ก็หลายคนนะที่เรารู้จักในอเมริกานะก็นั่นแหละฮะประมาณนั้น โอเคตอนนี้ สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับ ศิลปะนะเรา อุดหนุนเขาหน่อยแล้วกัน Children Food เราเรื่อง การกินอาหารนะ เนี่ย obesity นี่ความอ้วนปัญหาความอ้วนนะเป็นปัญหา วาระแห่งชาติเลยจังหวะนี้ไม่ได้แล้ว เพราะงั้นนะนี่นะฮะ เราจะต้องเลิกสนับสนุนตรงนี้ออกไปนะฮะเพราะว่า ไม่ให้เด็กเราอ้วนมากเกินไปเนี่ย โอเคครับ สุขภาพคนในเมืองเริ่มดีขึ้น โอเค เราเริ่มมีรายได้นะตอนนี้มีรายได้ประมาณ 20 พันล้าน 20 คูณพันล้านนั่นแหละ อันนี้ภาษีมรดกไม่เก็บฮะ เราหักล้างภาษีออกเราเอาออกเลยจังหวะนี้ ส่วน State Faith State Religion น่าจะเป็น ศาสนาประจำชาติหรือมั้ง ประจำประเทศนี้ อ่ะใส่ตำรวจชุมชนเข้าไปด้วยแล้วกัน เอาใจลิเบอรัลหน่อย เอาใจทุกคนนะยกเว้นอาชญากรและอาชญากรรม อาชญากรถูกแล้วอาชญากรรมมันไม่ใช่ แต่ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ พวกแก๊งป่วนเมืองนี่ก็ยังหนักอยู่ดีเนาะ แก้ยากแล้วเนาะ โอเค จะแบนโทบาโคเลยก็ไม่น่าจะดี เอาเลยดี โครงการอาหารกลางวันแล้วกันอาหารกลางวันฟรีเอา <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็เอาอันโง่ๆไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กด Next turn โง่ๆเลย GPD เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับผมสุดยอด เอาแล้วแต่ปัญหาคือ middle income นี่แบบเหี้ยมาก นะปัญหาคอร์รัปชันก็มีนะฮะผมวันนี้เป็น mod นะฮะนี่ mod ปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันนะ เงี้ยละมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม พูดไม่ได้เนาะ ช่างมันเถอะ <laughs> อนุรักษ์นิยมเลยแล้วกันก็ เอาใจพวก นักอนุรักษ์ไอธรรมชาตินะฮะเอาไปด้วยกันเลย อันนี้อะไรเรื่องยาเสพติด ยังผิดกฎหมายอยู่นะฮะ และไม่มีวันที่เราจะเอาเข้ามาแน่นอน ทุนมหาวิทยาลัย เอาไปเลย ยังให้อยู่ยังให้อยู่ เรียบร้อยครับ พวกแก๊งป่วนเมืองก็หายไปแล้วนะฮะปัญหานี้ แบนเรื่องเกี่ยวกับ การโฆษณาแอลกอฮอล์ใช่ ต้องแบนแล้วปล่อยไว้ไม่ได้ไม่ดี เดี๋ยวเด็กติดงอมแงมไม่ได้ ปัญหาเรื่อง คนไม่มีที่อยู่ก็ ลดลงไป ตอนนี้เงินเราก็เยอะมากแล้วนะฮะผม เพราะงั้นเราจะหักภาษีตรงนี้ออกแล้วกัน โอเคภาษีตรงนี้เอาออกไป ถึงมันจะดูเยอะก็เถอะ ตอนนี้ก็ เพิ่มเงินให้ พวกกลาโหมแล้วกัน ให้เงินเพิ่มกับสำหรับทหารนะฮะ เดี๋ยวเราไม่มีอะไรทำนะ อันนี้ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับเพศแต่งงานเพศเดียวกันแต่งงานด้วยกันได้ไหมมีแบนกับให้แต่งงานเราก็ให้ฮะ เราไม่ขัดศรัทธาท่านฮะ ปัญหาแอลกอฮอล์ก็หมดไป เยี่ยม นั่นแหละ Free bus pass เอาไปเลยครับรถบัสฟรี เพียงแค่คุณมีบัตรคุณก็ได้ฟรีแล้ว เยี่ยมยอด รถบัสโรงเรียนเอาไปเลยครับผมสวัสดิการผมดีมาก สวัสดิการประเทศนี้ดีสุดๆเลยครับผม Safeguard oil supply ส่งกองกำลังไป ก็ว่าป้องกันการขนน้ำมันนะเดี๋ยวมัน ลำบาก เมื่อกี้พวก Capital มันมาบ่นเลยสักอย่างนี่แหละ เอาเถอะ ลดภาษีน้ำมันนะฮะ เหลืออยู่ที่ 12% นั่นแหละเป็นเรื่องที่ดี ปัญหาการอ้วนนะฮะ ความอ้วนก็หมดไป มีเดียแบ็คแลชนี่ก็ยังคงเช่นเดิม ผมจะพยายามไม่ให้คนขับรถนี่แหละประเด็น ผมว่าผมต้องใส่สวัสดิการเรื่องรถให้เยอะที่สุด เพราะว่ามันยังไงอะ ช่างเถอะไป โมโนเรล รถไฟฟ้าเอาไป ยัดมาให้หมด จริงๆผมเหลือเยอะนะ แต่ผมกด next turn รัวๆเลย ไม่รู้ทำไมกัน North Korea Community Tech มันยังไงอะ Socialism มันเยอะ ไม่เอาแล้วกัน คือผมต้องการให้ประเทศเราเป็น capital นะ GDP พุ่งขึ้นอีกนิดนึง นิดเดียวเท่านั้นนะ นิดเดียว แต่ยังไงซะตอนนี้ อะไรเรียกว่าอะไรวะ พวกสังคมนิยมยังคงเยอะอยู่ดีนะฮะ ก็ไม่ว่ากัน เราอยู่ด้วยกันได้ ถ้าเขาไม่ก่ออะไรนะ ภาษีเรื่องกับ รายได้ เดี๋ยวพูดว่าธุรกิจ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่ปล่อยไม่ได้ เดี๋ยว หัก อ่ะ ภาษีน้ำมันออกเลยแล้วกัน รวยแล้ว <laughs> เรามีรายได้อยู่ ว่าด้วยเรื่อง UN เราจะ ทำอะไรดี ไอ้เขาเรียกว่าคณะทูต UN ผมขออ่านนิดนึงนะ วันนี้ข้างบนนี้แบบว่าคนนี้เขาถูกกับพวก อนุรักษ์นิยมนะฮะ เพราะงั้นเราไม่อนุรักษ์นิยม พวก conservative นี่ก็ นะ มันค่อนข้างจะ ดุร้ายนิดนึง หรือเปล่า ผมเคยถูกลอบสังหารด้วยคนกลุ่มนั้นนะ ผมเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เลย โอเค ซับเวย์ นี่แหละครับผม เราทำหน้าที่เป็นประธานาธิบดีที่ดี ใส่ได้ทุกอย่างเลย Warning from your มีคำเตือนมาจาก คณะของเรานะ เดินทางคณะ working at your Minister of Industry government policy unpopular with support คนนี้เริ่มไม่ได้รับความนิยมแล้วนะฮะ โอ้โห เขานิยมในหมู่ศาสนาแล้วก็ capitalist นะฮะ ซึ่ง ผมต้องสนับสนุน capital ก่อนใช่ไหมถึงจะได้เนี่ย ตายตาย สนับสนุนไงดี ลดเงินพวกกลุ่มอื่นเหรอ 40 ล้านเราได้ประมาณไม่เกิน30 ล้าน 30 พันล้าน ลดอย่างละ5แล้วกันเนาะ ลดทุนไว้ลดทุน พยายามอย่าลดเยอะในทีเดียวนะ ไม่งั้น เหตุการณ์โหดสัตว์มาก fracking การ fracking คือการขุด ที่แบบทำลายหน้าดินด้วย ไม่เอาไม่ดี เรายังต้องอนุรักษ์ธรรมชาติต่อไป Food Standard Agency ไป เพื่อให้ต้องตรวจสอบอาหารก่อนนะฮะ เพื่อความสบายใจต่อของผู้บริโภค Hunger Strike Terrorist Hunger Strike Visit for เราอยากให้เขาดูดีกว่า ไม่เอาไม่เอา คำเตือนจาก คณะเราอีกแล้ว ปัญหาอะไรเยอะอย่างนี้เจ๊ อ๋อ GPT ตกใช่ปะ อ๋อ โอเค รู้เรื่องเลย ทุนไปกับเทคโนโลยีแล้วกัน มาเทคโนโลยี เราต้องเป็นประเทศที่ ล้ำหน้าครับผมเราได้โนเบลไพรซ์นะฮะรางวัลโนเบล นั่นนะครับผมประเทศเราสุดยอด อาชญากรนี่แทบจะเป็นศูนย์แล้วนะครับผมนี่สุดยอดไหมล่ะมึง แทบจะเป็นศูนย์ เมืองไร้อาชญากร โอเคถ้าอาชญากรน้อยแล้วการติด CCTV กล้องวงจรปิดก็ไม่สำคัญอีกต่อไป นั่นแหละครับผมกดเสร็จปุ๊บแม่งอาชญากรขึ้นอะไรเงี้ย ผมว่าคงจะมีคนหลุดแล้ว Crop Making Bonus ครับ BCO Depart Falling Profit เอาไปเลย อยากได้อะไรเอาไปเลย เอาไงดีเนาะพวกนี้ แต่คือการก่ออาชญากรรมนี่ก็ยังคงอยู่แต่ว่า อาชญากรนี่ไม่ค่อยมีละ ใช่อาชญากรไม่ค่อยมีแต่อาชญากรรมยังคงทำงานอยู่ การก่ออาชญากรรม ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะ Organic farm อุดหนุนเรื่องออร์แกนิก ช่าง capital อะไรเหี้ยโทษโทษโทษ เดี๋ยวค่อยสนับสนุนใหม่ โอเค part นี้ก็ใกล้จบละเพราะว่าเราต้องเลือกตั้ง การเลือกตั้งเราการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบนี้นะฮะเราจะชนะหรือไม่นะเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นกันอยู่เนาะ น่าผลตามที่คิดนะฮะผม 82% ต่อ 6% แล้วก็ non vote อีก 13% นะคนที่โหวตเราก็ Socialist 100% เต็มจาก 93% ของคนที่โหวต 1 ใน 2 พรรคนะฮะอีก 7% คือ non vote อะไร คนจนนะครับผมคนจนก็โหวตนะครับเนี่ย ทุกคนรักเรา แล้วก็ผมเรื่องเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในประเทศนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะก็ สุขภาพดีขึ้น 45% น่ะเกือบครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะโอ้อาชญากรลดลงไปกว่าครึ่งนะฮะแต่ความเท่าเทียมของประชากรนี่แบบหายหวบเลย มีคนใช้บัสรถบัสเยอะขึ้นรถไฟน้อยลงใช้คาร์รถน้อยลง working week นี่จะเป็นการทำงานหนัก ปัญหาเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์ก็น้อยคนตกงานน้อยลง เดี๋ยว <laughs> โอ้โหลูก ออกลูกกันเยอะขึ้นนะ ดูมีแล้วนะมี poor earning มี middle earning high earn เท่าเดิม พวกคนจนได้เงินเยอะขึ้นมั้งถ้ามั่วๆนะ นักท่องเที่ยวน้อยสัตว์เลยการคอร์รัปชันนี่พุ่งขึ้นมา 5% มี subway ก็ได้อัดแทมเดี๋ยวผมค่อยทำต่อแล้วกัน Consumer spending ก็บวกขึ้นมาอีก มีคนซื้อของเยอะขึ้นนะฮะ ว้าว ก็ใช้ได้นะฮะ โอเคเนาะ ไว้ part หน้ามาเจอกันใหม่ในสมัยที่2นะครับ สมัยแรกนี้ผ่านได้ด้วยดีนะ ทุกคนรักเรานะ โอเคครับผม บายครับ